ทำคลิป JK.PT Channel กันอีกนะครับ week ที่ 4 นะครับ ผมขอทำวันพฤหัสก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคิดว่าผมยุ่งแน่นอนนะครับเอาโอเคเริ่มอัดแล้วนะครับ ก็ week ที่ผ่านมานะครับ ผมยังอยู่ที่ 4 นะครับ ได้แค่ 42 แต้มเท่านั้นนะครับ 42 แต้มนะครับ ก็หลักๆน่าจะมาจากไอ ตัวไหนเอ่ย <laughs> เชาเปโตรนะครับ เป็นกัปตันโอ้โห คุณพระช่วยนะครับ ช่วยเลยนะครับ คนอื่นได้1ได้2นะครับ เจ้าเปโตรตัวเดียว ฟาดเรียบนะครับ 18 แต้มนะครับโอเคครับมาดูโปรแกรมการแข่งขัน week ที่ 4 กันเลยนะครับพอเราหยุดไป 2 อาทิตย์นะครับ ไปเตะทีมชาตินะครับ ฟุตบอลโลกครับ ฟุตบอลโลกกันนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ เวลาไทยก็ 6:30 นะครับอาร์เซนอลพบกับ Nottingham Forest นะครับ แล้วก็ คู่3ทุ่มเป็นบอร์นมัธไบรตันนะครับคริสตัลพาเลซซันเดอร์แลนด์นะครับ เอเวอร์ตันแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็ ฟูลแลมลีดนะครับนิวคาสเซิลวูฟเวสต์แฮมสเปอร์นะครับ วันเสาร์นะคู่น่าดูก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลกับฟอเรสต์นะครับ แล้วก็พอวันอาทิตย์นะครับ3คู่ที่เหลือนะครับ ก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดพบเชลซีนะครับเบอร์ลี่พบกับลิเวอร์พูลอ๋อเบรนท์ฟอร์ดเชลซีนี่คืนวันเสาร์นะครับ เป็นคู่ตีสอง 2 ทุ่มใช่ไหม2 ทุ่มไทยนะครับเบอร์ลี่พบเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็คู่เด็ดของ week นี้น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับแมนซิตี้เปิดบ้านพบการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็มาดูกันว่า week ที่ 4 เราจะจัดตัวยังไงนะครับ แล้วก็ ดูว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะ <laughs> อยู่ที่ 4 นะครับ อยู่ที่ 4 โอเค ยังไงดีเนาะจัดตัวกันเลยดีกว่านะครับ ผมเล่น wild card ไปแล้วนะ ปรากฏว่าตัวที่ใช้ได้เนี่ย จริงๆมันคือลิเวอร์พูลนะ ถ้าดูแล้วเจอเบอร์ลี่ไปเยือนนะครับ อีซักได้มาแล้วด้วยนะครับ เกมรุก สุดยอดนะครับ แต่กลับมาจากทีมชาตินี้อะไรก็ ไม่แน่ต้องเช็คความฟิตนักเตะนะครับ แล้วก็ ใครจะได้ลงหรือมีตัวเจ็บไหมอะไรพวกนี้นะครับ อีซักคงยังไม่ได้ลงนะครับลิเวอร์พูล <coughs> ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ข่าวว่าเหมือนจะมีตัวเจ็บนะ แต่เดี๋ยว <coughs> อันนี้ต้อง <coughs> เอาจริงๆมันต้องดู หลายอย่างนะ ข่าวเอ่ยหรือว่า ดูการซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ week นี้ควรจะ ดึงอะไรนะกรีลิชเข้ามาเงี้ยโอ้โหอีซักด้วย ผมเซมิโยเหมือนผมจะมีอยู่นะใช่ไหม ผมมีเซมิโยแล้ว ผมไปเล่นสเปอร์ทีนี้ไปดูอันดับคะแนนก่อนก็ได้จะได้ดูเป็นแนวทางว่าเอเวอร์ตันอยู่ที่5ใช่ไหมเอเวอร์ตันชนะ2แพ้1มา ก็ ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ2นัดหลังชนะรวดนะครับแล้วก็เชลซีก็เสมอ1ชนะ2 2นัด หลังก็ชนะรวดเหมือนกันนะครับ ในการที่สเปอร์กับอาร์เซนอลนี่ นัดล่าสุดคือแพ้มาทั้งคู่นะครับสเปอร์นี่แพ้อะไรนะ คุ้นๆนะ ไม่เป็นไรลืมไปแล้วหลายหลายอาทิตย์เกิน ก็น่าสนใจครับน่าสนใจว่าจะเป็นยังไงส่วนแมนซิตี้เนี่ยการหนักนะครับแพ้2ชนะ1นะครับ แพ้มา2นัดรวดนะครับแต่ผมมีแมนซิอยู่นะรู้สึก ผมมีลายชินเดอร์ <laughs> ฟอร์มดีนัดแรกนัดเดียว ไม่อะไรครับเจอบอลอังกฤษเข้าไปแต่แมนยูน่าจะมันนะครับก็น่าเป็นคู่ที่น่าติดตามดูนะครับ เตะกัน สี่ทุ่มครึ่งไทยนะโอเคครับ ก็ดูลิเวอร์พูลก่อนแล้วก็มาดูแมนยูต่อนะครับ จัดตัวยังไงครับอาร์เซนอลเจอฟอเรสต์ก็ไม่ง่ายนะครับเปิดบ้าน อาร์เซนอลเนี่ยหลังจากแพ้ลิเวอร์พูลไปนะครับก็ ถูกลูกยิงผีจับยัดของไอ้ สมมติไลน์เข้าไปนะครับ ก็ week นี้ก็ มาดูกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะครับ โอเคครับก็เริ่มจากเรา ไม่จริงๆไม่ต้องจัดเลยก็ได้นะใช้ตัวเดิมเราไม่ใช่ไม่ต้องจัด เขาเรียกอะไรไม่ transfer แล้วเก็บตัวไว้อีก week หนึ่งนะลองดูว่าเพราะว่ายังไม่รู้ว่า อย่างเงี้ยถ้าเอากรีลิชมาเนี่ยกรีลิชมันอยู่เจอเวตันแล้วไปเจออะไรนะแอสตันวิลล่าซึ่งแอสตันวิลล่าเนี่ย อันนี้เราดูฟอร์มตารางคะแนนนะ แพ้2เสมอ1อย่างเงี้ยนะ หรือวูฟเนี่ยแพ้มา3เนี่ย นี่วิธีการผมเล่นนะนิวคาสเซิลนี่น่าสนใจเพราะไปเจอวูฟซึ่ง วูฟน่าจะเดี้ยงแต่นิวคาสเซิลก็ใช่ย่อยนะแพ้1เสมอ2เงี้ย ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะกอร์ดอนมันจะโดนแบนเลยยัง มันโดนไปแล้วหรือเปล่า3นัดว่าใบแดงใช่ไหม แต่ว่า ดูนะครับว่าจะจัดหรือไม่จัดดี สมมุตินะครับสมมุติถ้าไม่ อันนี้เขาเอาอะไรเอนโซเอาอีซักเอาโจเปโตผมมี2ตัวนี้แล้วนะดูรู้ว่ากรีลิชน่าสนใจมันเป็นตัว assist แล้วมันได้ลงทุกนัดนะเพราะมันไปอยู่เอเวอร์ตันมันได้ลง สมมติผมไม่เปลี่ยนนะเราดูนะว่า กัปตันเป็นฮาเลน ผมจัดตัวแบบ ปัจจุบันเนี่ย ไอ้นี่วิคาริโอผมเอาพิกฟอร์ดแทนดีกว่าใช่ไหมอย่างเงี้ยอันนี้จัดก่อนนะแล้วค่อยโอนเพิ่ม กองหลัง2ตัววิงแบ็ก2ตัวนี้ยังเล่นดีอยู่ผมก็ให้ไว้นะครับแล้วก็เชลซีไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด ก็ยังน่าสนใจหรือ เอาของวูฟดีกว่านะ แต่กลัว พอถอดตัวใดตัวหนึ่งออกไปแล้วเนี่ยอีกตัวมันดันเล่นดีไม่เป็นไรครับช่างมันนะ เอาไลเจนเดอร์ลงไปจอห์นสันเซเมโยเนโต้นะครับ ของหน้าริชาริสันไม่ยิงเลยนะแล้วก็ยูเคเลสนะครับดูว่าตัวจริงหรือเปล่าแต่ยังให้จอปินโตเป็นกัปตันเหมือนเดิมเนี่ยครับผมไม่เปลี่ยนผมเปลี่ยนแค่นี้แล้วผมก็ไม่ จะเอาตามกระแสดีกว่า <laughs> เปลี่ยนใครออกอะ เปลี่ยนไอ้เลเจนเดอร์ออกอะ save นะ กองกลางอีกคนคือใครวะ ทีม save เอ๊ะอันนี้มันแปลกๆนะเดี๋ยวนะขอดูอีกทีนึง pick team กดแล้วมันมาหน้านี้งงๆนะ Challenge คืออะไรแฟนตาซี เงี้ยวอ๋อไปแข่ง Classic Rivalry Challenge Double Point Award for Player for Manchester United Manchester up to 3 player โอ้ unlimited budget อันนี้นะ ลองดูนะว่าต้องทำไงอ่ะ Register หรือว่าต้อง sign in จะได้อะไรครับพี่ อ๋อไม่เอาเลยกว่าถ้างั้น <laughs> เริ่มมึนแล้ว ทำอะไรของมันวะเนี่ยคลาสสิก แล้วผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ผมต้องกลับมานี่ อ้าว pick team สิครับไม่ต้องมา transfer แล้ว pick team พิกฟอร์ดโอเคถูกแล้ว จอบินโต <coughs> กองกลางไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่มัน ทำไมเลือกไอ้นี่วะ <coughs> อ๋อมันได้44โอ้มันได้หลายแต้มนะเนี่ยแต่วีคที่3มันไปเจอแมนอยู่มันได้แค่2 44ไม่ธรรมดา ถูกด้วยใช่ไหม5 ล้าน กับถ้าไปเอา <coughs> แจ็คกิลิตใช่ไหม หรือเอาพวกซาล่าอะไรอย่างเงี้ย เขามีซาร่ากันเปลี่ยนเป็นซาร่าดีไหม ตังพอไหมดูอ่ะ 5.7 อันนี้ก็ถูกนะ จอห์นสันเนาะ6ขอดูก่อนดิ ระหว่างกับจอห์นสันหรือไอ้แม่งเด็กจอห์นสัน หรือเนโต้ เนโต้อะไรนะ แล้วก็ อ๋อทางนี้เหรอ แล้วก็เรียกใครใช่ไหม ตอนนี้คนที่แต้มสูงกองกลาง ไอ้ซาร่าเองก็ไม่ได้น้อยเห็นไหม 14.5 ตอนนี้ตังมีอยู่ 13.8 ซาร่ายังไม่ได้เลย เอนโซนี่ถูก 6.6 เล่นดี เอาเอนโซมาแทนหรือว่า กรีลิชใช่ไหมกรีลิช 6.7 ได้ 22 เอนโซนี่เป็นตัวยิงจุดโทษใช่ไหมของเชลซี เชลซีนี่ผมมี3เลย ผมก็จริงๆเชลซีมันต้องมีนะเอาเอนโซไว้ แล้วก็ไอคนนี้ก็เล่นดีนะเนี่ยปาเกต้าเนี่ยของเวสต์แฮม แอนโทนี เบอร์ลี่ แอนโทนีนี่คือใครอ่ะ จอร์แดนแอนโทนีไม่รู้จักนะครับ ผมเอานี่แล้วกันแจ็คกรีลิชนี่แหละ ตามกระแสเลย5 ล้านเปลี่ยน2ตัวเสียตังค์ อ่ะ ยอม <laughs> สู้ไม่ถอยเปลี่ยนทุกอาทิตย์ แจ็คกรีลิชลงไป สู้ลงไป แล้วเอาใครออกวะโยเคเลสเหรอ เวสต์แฮมริชาริสัน เอาริชาริสันไว้เอาแจ็คกรีลิชเข้า นี่ดีกว่านะ เชลซี กองหลัง ก็ผู้รักษาประตูเป็นพิกฟอร์ด ไอ้คาราฟิโอลี่ใช่ไหมของอาร์เซนอลแล้วก็ ทิมเบอร์ แล้วก็ ลิลาเมนโต นิวคาสเซิลนะครับลาเจนเดอร์ยังเก็บไว้นะครับเช็คกิลิต ซามินโยเอนโซนะครับกองกลางแล้วก็ กองหน้าเป็นริชาริสันโยโยเลสแล้วก็ชอเปโต เจ้าลาเจนเดอร์สำรองแล้วก็ จอห์นสันลงไปแทน เล่นในบ้านนะแมนยู ผมว่ายิงกันยากนะ บอลมัน สูสีเอานี่ว่ะ ไม่เอามันซิตี้ไปตัวแล้ว เวสต์แฮมมันก็ไม่ธรรมดานะเวสต์แฮมมันอยู่ที่เท่าไหร่16แพ้2เพิ่งชนะ1อ่ะ หนักใจ เล่นยากเลย จอห์นสัน ริชาริสัน เจอแมนยูกับเจอเวสต์แฮมอะไรยากกว่า คือแมนยูกับ ไอ แมนซี่กับสเปอร์มันต้องมานัดนี้ ว่ามันจะอยู่ต่อนะแต่มันผีเข้าผีออกหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอาเปลี่ยน save ครับ มาดูกันครับ week นี้ว่าจะเป็นไง ก็ ไม่ให้เสียเวลานานครับ ลิเวอร์พูลอยู่ที่1นะชนะ3นัดรวดนะครับ ยิงไป8นะครับเสีย4ประตูได้เสียบวก4อยู่นะครับ9แต้มนะครับ ก็เชลซี บวก6นะแต้ม7อาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์นะครับแล้วก็ที่5เป็นเอเวอร์ตันนะครับ แมนยูขึ้นมาที่9แล้วนะครับโอเคนะครับ เพราะว่าเขาชนะ1เสมอ1นะครับส่วนแมนซิตี้นี่หนักหน่อยครับไปอยู่ที่13นะครับ3อันดับลังท้ายฟูลแลมแอสตันวิลล่าวูฟนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมถึงเลขหลักร้อยแล้วนะครับ101แล้วนะครับ โชคดีสวีดัสสวัสดีครับ Good night ครับ